สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ ผมก็ทรงใหม่ เสื้อก็ใหม่ นี่ผมไม่ได้ใส่มาทั้งปี เพิ่งใส่วันนี้วันแรก <laughs> หลายคนดูใหม่หมดเลยนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ดีใจที่ได้เจอหลายท่าน และเสียใจด้วยที่บางท่านติดภารกิจเร่งด่วน แต่ไม่เป็นไร ทุกที่ทุกแห่งวันนี้นมัสการพระเจ้าได้ผ่านทางออนไลน์ของไทยพัฒนานั้นสำคัญมาก หลายคนติดตามนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องเราได้ยืนยันมาว่าเขาติดตามการนมัสการของเราทุกอาทิตย์เป็นประจำนะครับงั้นขอพระพรพระเจ้าเทลงมาเหนือท่านเหล่านั้น วันนี้เราจะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกัน ผมใช้คำว่าเป็นฤกษ์งามยามดี เพราะผมชอบคำนี้มาก บางคนบอกโอ้มันภาษาไม่ใช่ภาษาของเราเลยนะอาจารย์ นี่แหละภาษาเราอะภาษาไทย มันเป็นฤกษ์งาม เป็นเวลาที่งามและดี เพราะพระเจ้าผู้ทรงสร้างปีนี้เป็นพระเจ้าผู้แสนดีนั่นเองนะครับ เราจะเริ่มต้นปีใหม่นี้ด้วยรูปนี้ด้วยกัน โอ้โห เห็นรูปนี้แล้วเห็นอะไรครับ บางคนบอกก็เฉยละ เห็นตั้งแต่ก่อนปีใหม่ละ 2024 แต่วันนี้ผมอยากให้ทุกท่านมองภาพนี้มาอีกรอบหนึ่ง มองภาพนี้อีกรอบหนึ่ง ท่านเห็นอะไรที่ท่านไม่เห็นเมื่อสิ้นปีที่แล้ว หรือเมื่อต้นปีที่แล้วที่ผ่านมา เห็นอะไรครับ เห็นเลข2 เห็นเลข4 จริงๆสิ่งที่ผมอยากให้ท่านดูคือเชือกด้ายที่แขวนอยู่นี้ เชือกด้ายที่ดึงตัวเลขทั้ง4ตัวนี้เอาไว้ เชือกด้าย4เส้นที่โยงหรือดึงหรือห้อยที่หรือแขวนเลขพ2024 ปีนี้เอาไว้ มันทำให้ผมคิดถึงอะไรรู้ไหมครับ ทำให้ผมคิดถึงคำพูดภาษาไทยคำไทยคำหนึ่งที่บอกว่าชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย แปลว่าอะไร แปลว่าชีวิตอยู่ในความเสี่ยง อยู่ในความไม่แน่นอน อยู่ในอันตราย ถ้าใครก็บอกว่าชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ก็แสดงว่าชีวิตเรานี่ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ ไม่รู้จะล้มเมื่อไหร่ ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ เพราะมันเต็มไปด้วยอันตรายและความเสี่ยง ภาษาไทยนี่ดีเนาะ รวมทั้งคำว่าฤกษ์งามยามดี <laughs> เป็นคำที่ผมชอบมาก เอาละครับ ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย เราเริ่มต้นปีใหม่ปีนี้เราเริ่มต้นด้วยความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า เราเริ่มต้นด้วยความรู้สึกว่าชีวิตปีนี้มันเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย ครอบครัวปีนี้เหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย สุขภาพปีนี้เหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย หรือธุรกิจปีนี้ไม่รู้มันจะแขวนอยู่บนเส้นด้ายอีกหรือเปล่า ผมต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินเวลาผมไปตลาดเมื่อคืนก็ไปมาตลาดนัดที่นี่ แล้วก็คุณปู่ก็จะไปตลาดทุกเช้าที่หน้าหมู่บ้านคำพูดหนึ่งที่แม่ค้าทุกคนที่ขายของที่ตลาดจะพูดเหมือนกันเลยตอนนี้ก็คือ คิดว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิม <laughs> มันแย่กว่าเก่า เขารู้สึกว่าทุกสิ่งที่เขาเห็นที่เขาคำที่เขาจับอยู่มันเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย ยังมีความไม่แน่นอนยังมีความเขาเรียกว่าไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยสำหรับหลายคน เพราะรู้สึกว่ามันยังเต็มไปด้วยขวากหนามเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค ผมก็เลยดึงเราทั้งหลายกลับมาสู่ปีนี้อีกครั้งหนึ่งว่า Thai Pattana ชีวิตของเราทั้งหลายปีนี้เราจะเดินไปบนเส้นด้ายนี้เราจะห้อยหรือแขวนชีวิตเราไว้บนเส้นด้ายแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเรามีอะไรที่ดีกว่าและมั่นคงกว่าที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวให้กับปีใหม่ให้กับชีวิตให้กับธุรกิจให้กับครอบครัวของเรา วันนี้ผมอยากนำพระธรรมของพระเจ้ามาที่นี่ ชีวิตของเราในปี 2024 ห้อยหรือแขวนอยู่กับอะไร คำถามสำคัญมากครับ ชีวิตของเราธุรกิจของเราครอบครัวของเราสุขภาพของเรา ในปีใหม่นี้ห้อยหรือแขวนอยู่กับอะไร อะไรคือที่ยึดเหนี่ยว มันเป็นเส้นด้ายหรือสายสลิงของชีวิตเราที่เรายึดเหนี่ยวอยู่ คำถามนี้สำคัญมากสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ปีนี้ แล้วก็ด้วยคำถามนี้ผมอยากนำเสนอ ข้อพระธรรมนำชีวิตในทางปีใหม่ปีนี้ ผมอยากนำเสนอข้อพระธรรมนำทางปีใหม่ปีนี้โดยเฉพาะยิ่ง 2024 เราจะไม่ห้อยชีวิตเราจะไม่แขวนชีวิตของเราไว้กับความเสี่ยงความไม่แน่นอนหรือความอะไรก็แล้วแต่ที่หลายคนยึดเป็น เส้นทางหรือเป้าหมายชีวิตเขาแต่เราจะยึดเอาพระคำของพระเจ้าเป็นที่แขวนชีวิตของเรา เอเมนเราจะยึดเอาพระเจ้าหรือพระคำของพระองค์เป็นที่แขวนที่ยึดเหนี่ยวปีใหม่ชีวิตใหม่ของเราในปี 2024 นี้ มันมีคำหลายตอนมาก ที่ผมรู้สึกว่าเป็นถ้อยคำที่พระเจ้าต้องการที่จะนำมาถึงเราหลาย ปีนี้ผมอ่านหนังสือแล้วก็ได้เจอพระคำคำหนึ่งผมอยากจะให้พระคำตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับปีใหม่ของเรา คือพระคำยอห์นบทที่10ข้อ10อันนี้เป็นข้อพระคำที่ดีมาก เป็นข้อพระคำที่ดีมากผมอยากให้เราแต่ละท่านได้ใช้เวลานี้อ่านด้วยกันเป็นประโยคเดียว และผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เป็น สิ่งที่เราจะยึดเหนี่ยวเอาไว้ ในปีใหม่นี้นะครับเป็นคำตรัสของพระเยซูในยอห์นบทที่10ข้อ10บอกว่า1 2 3เรามาเพื่อเขาจะได้ชีวิตและจะได้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ สิ่งที่ผมอยากให้เรายึดเป็น เป้าหมาย ยึดเป็นต้นสำคัญในชีวิตเราในปีนี้คือ คำสุดท้าย ชีวิตที่ครบบริบูรณ์นี่คือพระสัญญาของพระเยซู พระเยซูสัญญาว่าพระองค์มา เพื่อเราจะได้ชีวิต และไม่ใช่ชีวิตทั่วๆไป ไม่ใช่ชีวิตอะไรก็ได้ ไม่ใช่ชีวิตแบบเช้าชามเย็นชามชีวิตจำเจชีวิตน่าเบื่อชีวิตที่ไม่แน่นอนไม่ใช่ พระเยซูบอกว่าเรามาเพื่อท่านทั้งหลายจะได้ชีวิตและได้ชีวิตแบบไหนครับเขียนประโยคตัวนี้สุดท้ายไว้เลยขีดเส้นใต้ พระองค์ต้องการให้เราได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ผมมีภาษาอังกฤษให้ด้วยข้างล่าง I came that they may have life and have it abundantly เวลาอ่านพระคัมภีร์ผมชอบเปรียบเทียบ การแปลของฉบับต่างๆว่าไอ้คำว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง พระคัมภีร์เล่มอื่นใช้คำไหน ผมก็เลยลองเอาพระคัมภีร์ข้อนี้ไปเทียบกับอีก10ฉบับแปล <laughs> นี่คือ10ฉบับแปลที่ผมเทียบมา น่าสนใจครับพี่น้องดูด้วยกัน จาก10ฉบับแปลมีคำว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์ไว้ น่าสนใจ ส่วนใหญ่ก็ใช้คำว่า บริบูรณ์อยู่ในตรงนั้นในความสมบูรณ์บริบูรณ์มากขึ้น ชีวิตบริบูรณ์หมายถึงชีวิตที่ดีกว่าที่ฝันไว้ ชีวิตที่เต็มบริบูรณ์ที่สุดมั่งคั่งและอิ่มใจชีวิตที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติชีวิตที่มีขนาดที่เต็มล้น ชีวิตที่เต็มล้นทุกด้าน ชีวิตที่มีทุกสิ่งที่เขาต้องการ และชีวิตที่อุดมสมบูรณ์เหลือล้นมากขึ้น เฮ้ยนี่คือความหมายของคำว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พระเยซูสัญญาให้กับเรา และผมอยากให้เราผูกชีวิตของเราปีนี้กับคำสัญญานี้ วาดภาพ ชีวิตเราปีนี้ เราอาจจะเคยเอาชีวิตเราไปห้อยหรือแขวนไว้กับบางสิ่งบางอย่าง วันนี้ผมอยากให้เรายึดเอายอห์นบทที่10ข้อ10ประโยคนี้ไว้เป็นที่แขวนชีวิตเรา ทำด้วยกันครับ นี่คือคำสัญญาของพระเยซูที่บอกว่าพระองค์มาเพื่อจะให้เราแต่ละคนที่เชื่อพระองค์สาวกของพระองค์มีชีวิตและไม่ใช่ชีวิตทั่วๆไป ไม่ใช่ชีวิตที่คนทั่วไปเข้าใจแต่มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ มีชีวิตที่ ดีกว่าที่คุณฝันไว้ มีชีวิตที่สมบูรณ์เหลือล้นมากยิ่งขึ้น ผมอยากให้เราเอาชีวิตเราไปห้อยกับพระสัญญาข้อนี้ ทีนี้มีคนถามผมว่า ไอ้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พระเยซูพูดถึงเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง อยากรู้ไหมว่าหน้าตาของชีวิตที่ครบบริบูรณ์นี้เป็นยังไง อยากรู้หรือยังครับพี่หมานอยากรู้ไหมครับ อยากรู้ฮะ อาทิตย์กับองศาอยากรู้ไหมลูกอยากรู้ <laughs> ชีวิตที่ครบบริบูรณ์มีรูปร่างหน้าตายังไงเอาละครับจะเปิดให้ดู นี่คือชีวิตที่ครบบริบูรณ์หน้าตาเป็นนี้ นี่คือชีวิตที่ครบบริบูรณ์ อยู่ในสดุดีบทที่ 92 ข้อ 14 สดุดี 92 ข้อ 14 บอกว่ายังไงเขาแก่แล้ว แต่ก็ยังเกิดผล เขาจะมีน้ำเลี้ยงเต็มและเขียวสดอยู่เสมอ นี่แหละครับคือชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ในพระสัญญาของพระเจ้าหน้าตาเป็นอย่างนี้เขาแก่แล้ว ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ไม่ขึ้นกับอายุมากอายุน้อย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสูงวัยหรือไม่สูงวัย ขึ้นอยู่กับว่าเขา ยังเกิดผลอยู่นี่คนที่มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เขามีน้ำเลี้ยงมีชีวิตชีวาและที่สำคัญเขียวสดอยู่เสมอ ชีวิตที่ครบบริบูรณ์เป็นเหมือนต้นไม้แบบนี้ สวยงามมากนี่ครับคือชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พระเจ้าสัญญาให้กับเราและพระเจ้าต้องการให้เราเอาชีวิตปีใหม่นี้มาห้อยไว้กับพระสัญญาข้อนี้ อย่าเอาชีวิตเราไปแขวนไว้กับความไม่แน่นอน ผมรู้ว่าหมอดูเนี่ย ทำเงินทำทองทำยอดเยอะมากสิ้นปีนี้เพราะคนเนี่ยเชื่อในเรื่องโชค นักกษัตริย์ต่างๆเนี่ยโอ้โหหลายคนเชื่อมากนะ ขายดีด้วยนะ เข้าคิวด้วยนะทุกวันนี้ ไม่ใช่ง่ายๆขายดีนะบางสำนักที่เข้าคิวยาวจนถึงสงกรานต์มันก็จะได้ไปเจอหมอไม่ใช่หมอโรงพยาบาลนะครับหมอดู <laughs> เข้าคิวยาวยิ่งกว่าไปหมอดูเอ้ยที่ไปหมอโรงพยาบาลที่จุฬาหรือไอ้รามาธิบดีโอ้โห ผมเพิ่งรู้ว่าคนไทยนี่เชื่อเรื่องนี้มาก เข้าคิวจองคิวเพื่อดูหมออะ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขารู้ว่าชีวิตเขาไม่รู้ห้อยอยู่กับอะไรเขาต้องการความแน่นอนต้องการความมั่นใจต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งได้ยึดเหนี่ยวในชีวิตเขาในปีใหม่นี้ว่าโอ้ยฉันไม่อยากเอาชีวิตไปแขวนไว้กับความไม่แน่นอนอยากจะแขวนกับอะไรที่มันแน่นอนและพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนเท่ากับพระคำของพระเจ้า พระเยซูบอกว่าเรามาเพื่อเขาทั้งหลายจะมีชีวิตและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์เอาชีวิตเราปีนี้แขวนกับพระสัญญานี้ยอห์นบทที่10ข้อ10นี่คือหน้าแรกหรือภาพแรกของชีวิตที่ครบบริบูรณ์แต่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่ผมอยากจะนำเสนอมากที่สุดคืออยู่ที่นี่ครับ เนี่ย สดุดีบทที่1ข้อ3มีใบมีผลนะครับ สดุดีบทที่1ข้อ3พูดถึงลักษณะของชีวิตที่ครบบริบูรณ์ไว้น่าสนใจมากเราอ่านด้วยกันครับอ่านด้วยกัน1 2 3เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้งทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้นโอ้โหผมชอบคำนี้ ถามว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พระเยซูสัญญาจะให้กับพวกเราทุกคนและสัญญาว่าถ้าเราเอาชีวิตของเราอนาคตของเราปีใหม่ของเราครอบครัวเราธุรกิจเรามาแขวนไว้กับชีวิตนี้ ที่ครบบริบูรณ์ที่พระองค์สัญญาไว้นี่พระองค์บอกว่าสิ่งต่อไปนี้จะเกิดขึ้นกับเรา เขาจะเป็นยังไงประการที่หนึ่งเขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำอ่ะพี่น้อง ผมเพิ่งไปชะอำมา เมื่อสัปดาห์ก่อน ชะอำเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าปีนี้แห้งแล้งมาก จริงๆมันแห้งแล้งแต่ปีกลาย เราไปเยี่ยมชมบ่อนก ที่เป็นที่ผลิตดีเซลไบโอดีเซลครั้งแรกของประเทศไทยเป็นโครงการพระราชดำริของประเทศ ตอนนี้ไม่ใช่นกเท่านั้นที่เดินได้หมาก็เดินในบ่อนั้นได้ เพราะมันแห้งหมดเลย ไอ้คนที่เฝ้าบอกว่า ถ้าเป็นหน้าน้ำปกติเนี่ยโอ้ยมันสวยงามเพราะมันจะมีนกหลากหลายชนิดมาเกาะกินแล้วก็มีแม่น้ำเต็มปลาเยอะมาก ผมเลยถามว่าแล้วมันแห้งอย่างนี้ปลาหายไปไหนเขาบอกว่าโอลากอวนไปขายหมดแล้ว เพราะถ้าไม่ลาก แห้งตายหมดเลยครับ ถ้าไม่ลากแห้งตายหมด ปลาบางชนิดเช่นปลาบึกเนี่ย มันเจอแดดไม่ได้นะครับผมเพิ่งรู้ ว่าปลาบึกเนี่ยเอาขึ้นมาจะต้องแช่ในน้ำก่อน ถ้าเกิน12ชั่วโมงตายหมดเลยเขาบอกปลาบึกบางตัวเหม็นมากเพราะมันตัวใหญ่แล้วหาไม่เจอไปเจอทีหลังมันเจอแดดตายเลยมันผิวหนังอ่อนปลาบึกเนี่ยเป็น มันอยู่น้ำลึก ไม่มีน้ำครับ ต้นไม้เริ่มเหี่ยวเฉา สภาพแวดล้อมที่สวยงามมากรัฐลงทุนเยอะนะครับทำสวนสวยงามจริงๆแต่ทุกวันนี้ เป็นต้นไม้ที่ไม่มีน้ำ แต่พระคัมภีร์บอกว่าคนที่เอาชีวิตไปแขวนไว้กับพระคำของพระเจ้าเขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำ ผมขอบคุณพระเจ้าที่หลายท่านเริ่มต้นวันแรกกับพระคำของพระเจ้า ที่จริงผมก็มีคนที่เริ่มต้นวันแรกกับพระคำของพระเจ้าคือตื่นเช้าขึ้นมาผมจะได้ยินคำเทศนาทุกเช้า ทีแรกคิดว่าภรรยาบ่นไม่ใช่ครับเขาเปิดลิงก์ให้ฟัง เขาฟังทุกเช้าแล้วไม่ใช่เพิ่งฟังฟังมาทั้งปีแล้ว บางครั้งนี่คือวิธีการเริ่มต้นกับพระเจ้า อ่านมันลำบากเพราะว่าตาเราเริ่มแย่ ผมเริ่มมีปัญหาก็คือผมเริ่มมีเขาเรียกภูมิแพ้ในตาตอนนี้เป็นมาเกือบ10 วันแล้ว บางทีคันบางทีมีอะไรต้องหยอดอยู่เรื่อยๆแต่พระเจ้าให้หลักช่องทางมากมายอาจารย์สุวิทย์บอกเปิดเลยคลิป เปิดเลยวิดีโอมันมีคำเทศคำสอนพระคำของพระเจ้าเยอะเหลือเกินที่เราสามารถห้อยชีวิตของเราแขวนชีวิตของเราไว้กับพระคำเหล่านั้น และถ้าเราทำอย่างนั้นทุกเช้าเริ่มต้นวันใหม่ทุกเช้ากับพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าเราจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ต้นไม้ปลูกไว้ริมธารน้ำมีลักษณะไงประการแรกคือเกิดผลตามฤดูไม่ต้องมีใครไปเร่งปุ๋ยไม่ต้องมีใครไปบังคับ ถึงฤดูเกิดผลขึ้นมาเอง เพราะอะไรครับเพราะมันได้การหล่อเลี้ยงจาก ความชุ่มฉ่ำของน้ำในธรรมชาติ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ถึงฤดูกาลหนึ่งพระเจ้าจะให้เกิดผล ไม่ต้องมีปุ๋ยมาเร่งไม่ต้องมีนักเทศมากระตุ้นไม่ต้องไปฟื้นฟูไม่ต้องไปรับไฟสะเก็ดไฟไม่ต้องถึงเวลาเกิดผลได้ เพราะอะไรครับเพราะชีวิตเราเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำนั่นเอง นอกจากเกิดผลตามฤดูกาลแล้วคืออะไรอีกใบไม่เหี่ยวแห้งโอ้โหนี่ชีวิตใบไม่เหี่ยวแห้ง ตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกไหมโอ้ยทำไมมันน่าเบื่ออย่างนี้โลกเนี่ย ผมเพิ่งรู้ว่าคนเนี่ย ทุกวันนี้โรคชนิดหนึ่งที่ค่ารักษาก็แพงแพงแต่คนเป็นเยอะมากขึ้นคือโรคซึมเศร้า จริงครับเข็มหนึ่ง 5,000 บาทนะ ยาแก้โรคซึมเศร้าเนี่ยทำไปเล่นไป เข็มหนึ่ง 5,000 บาท ขอบคุณที่รัฐบาลสัญญาว่าจะเตรียมอันนี้ไว้ คนเป็นเยอะขึ้นโรคซึมเศร้า แล้วก็ไม่ยอมรักษาบางคนไม่ยอมรับไม่ยอมรักษาทั้งที่รู้ตัวเองเป็นถึงเวลาก็ ทำร้ายตัวเอง ฆ่าตัวตาย ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเราสังเกตไหมครับฟังข่าวเพราะมีอาการซึมเศร้าเป็นทุนอยู่แล้ว พี่น้องทั้งหลาย คนที่มีพระคำของพระเจ้าเป็นที่แขวน ชีวิตเป็นที่ห้อยอนาคต เขาจะไม่ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะใบชีวิตของเขาจะไม่มีวันเหี่ยวแห้งเพราะอะไรครับเพราะเขาถูกเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมตามน้ำน้ำเลี้ยงแห่งสวรรค์ของพระเจ้าหล่อเลี้ยงชีวิตของเขาเป็นประจำทุกฤดูกาล เขาเป็นอะไรอีกครับ ทุกอย่างอันนี้สำคัญอย่างมาก สิ่งสุดท้ายเลยสำหรับคนที่ห้อยหรือแขวนชีวิตไว้กับพระคำของพระเจ้า นอกจากจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำเกิดผลตามฤดูกาลใบไม่เหี่ยวแห้งแล้วสิ่งสุดท้ายเนี่ยสำคัญ สิ่งสุดท้ายที่สำคัญไม่ต้องไปดูหมอไม่ต้องไปเข้าคิวรอ เพราะอะไร พระคำของพระเจ้าบอกว่าทุกอย่างที่เขาจับทุกอย่างที่เขาทำก็ ขอดังๆก็จำเริญขึ้นโอ้โหพี่น้องทั้งหลาย นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้านะไม่ใช่คำพูดของผม นี่ไม่ใช่คำสัญญาของมนุษย์แต่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าว่าถ้าเราห้อยชีวิตแขวนชีวิตแขวนธุรกิจแขวนตัวเราอนาคตของเราลูกเราหลานเราครอบครัวเราไว้กับพระคำของพระเจ้า ทุกสิ่งที่เราจับทุกสิ่งที่เราทำจะ จำเริญขึ้น โอ้โห ผมถึงอยากหนุนใจว่าปีใหม่ปีนี้ จงห้อยจงแขวนชีวิตของเราไว้กับพระคำของพระเจ้า พระสัญญายอห์นบทที่10ข้อ10ที่บอกว่า เรามาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ และชีวิตที่ครบบริบูรณ์คือชีวิตแบบนี้ครับสดุดีบทที่1ข้อ3ชีวิตที่เป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำเกิดผลตามฤดูกาลใบไม่เหี่ยวแห้งทุกอย่างที่ทำก็จำเริญขึ้น ปีนี้ผมมีนิมิตในการที่จะ ให้ไทยพัฒนา เป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำจริงๆนิมิตนี้เริ่มต้นก่อนสิ้นปี นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราจึง เอากระบะของขวัญไปให้ท่านครอบครัวละ2กระบะ2กะละมังได้รับแล้วยัง ได้รับแล้ว นั่นคือเหตุผลเพราะเราอยากให้พี่น้องแต่ละคนเกิดผลเหมือนที่พระเจ้าสัญญาไว้ ทุกท่านที่นี่เป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำ ท่านสามารถใช้ สิ่งที่เรามอบนั้นกับเพื่อนบ้านเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดผล ในพระเจ้า เกิดผลฝ่ายวิญญาณ หมายถึง ชีวิตของเราจะเป็นเหมือนต้นไม้นี้ที่ปลูกริมทางน้ำ ถึงเวลาก็เติบโตถึงเวลาก็ออกใบถึงเวลาก็เกิดดอกออกผลนั่นคือสิ่งที่เราอยากเห็นไทยพัฒนาของเราเป็นในปีใหม่นี้ร่วมกัน เราอยากเห็นไทยพัฒนาเป็นเหมือนต้นไม้ต้นนี้ที่เราดูติดเนี่ยอยากเป็นแบบนี้ เติบโต ขยายตัว มีผล มีกิ่งก้านสาขาเป็นที่พึ่งพาเป็นร่มเงาให้คนอื่นๆอีกมากมายรวมทั้งสิ่งมีชีวิตสามารถพักพิงได้นี่คือนิมิตและความฝันของเราสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะปีนี้เราตั้งเป้าที่จะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำต้นนี้ด้วยกัน แล้วเราจะมานับพระพรของพระเจ้าในสิ้นปีว่า เราได้เห็นผลที่พระเจ้าสัญญาไว้นี่มากน้อยแค่ไหนที่บอกว่า เกิดผลตามฤดูกาลใบไม่เหี่ยวแห้งและทุกสิ่งที่เราจับที่เราวางที่เราทำจะรื่นขึ้นหรือเปล่าหรือมากน้อยเพียงใด ขอให้เราแขวนชีวิตของเรา ไว้กับพระคำของพระเจ้า ในปีใหม่นี้เอเมน